หนูเคยคิดจะออกจากวงเนี้ยกะว่าหนูจะแค่แบบเปิดตัวมาแค่ปีเดียวแล้วหนูก็ออกเลย พ่อหนูก็บอกว่าให้ออกให้อยู่แค่ปีเดียว ใช่ หนูแบบจะออกจนหนูไปคุยกับชิให้นินแล้วก็หนูไปคุยไปคุยมาหมดแล้วอะแม่หนูก็ไปคุยมาแล้วว่าแบบจะออกนะเฟมจะออกนะประมาณนี้ก็แบบมีแผนจะแก้แบบแน่นอนอะ
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I I
จริงๆเป็นวันแรกที่หนูไลฟ์แล้วหนูตื่นเต้นมากเลยเป็นวันนี้วันเดียวด้วยนะ ปกติแบบไลฟ์ปกติอะแต่วันนี้แบบตื่นเต้นมาก ก็รู้แหละว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็ยืดในใจหนูอะไม่ได้คาดหวังว่าหนูจะได้แน่นอน แต่แค่หนูหนูแบบรู้สึกแบบมันมันเหมือนแบบมันเหมือนเป็น feel ตอนที่หนูรู้ว่าบางทันจะได้แกรมมี่แต่เขาก็ไม่ได้ มันเป็น feel นั้นเลยอะแล้วหนูก็แบบโอ้โหมันมันสู้สุดมากเลยอะค่ะแล้วหนูก็หนูก็รู้สึกขอบคุณหนูรู้สึกขอบคุณมากกว่าแล้วมากกว่าแล้วก็ใช่มันก็แอบแอบแบบว้าวทุกคนสู้สุดมากเลยอะแล้วหนูดีหนูดีใจมากหนูรู้สึกแบบคือถ้ามันไม่ได้แชมป์ครั้งเนี้ยหนูหนูไม่เป็นไรนะหนูโอเคนะแต่แค่หนูแค่หนูแค่แบบ <laughs> แบบไม่ใช่ไม่ไม่ได้คาดไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะได้แบบจะได้เท่านั้นอะประมาณนั้นอะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นแชมป์ตั้งแต่วันที่แบบมีมีตัวแทนหมู่บ้านอะมาบอกประมาณสองสามคนว่าแบบตอนนี้มันเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะแล้วก็ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบขอโทษด้วยแบบทุกคนทำเต็มที่แล้วต้องแบบตั้งแต่วันนั้นอะทำให้หนูรู้สึกว่าแบบหนูได้แค่นี้หนูโอเคแล้วอะหนูแบบหนูแค่รู้ว่าแบบทุกคนแบบทำเต็มที่หนูหนูรู้สึกดีแล้วอะหนูรู้สึกดีมากๆใช่ครั้งนี้หนูอะโทรไปหาเพื่อนว่าแบบหนูคุยเรื่องนี้แหละแล้วเพื่อนหนูก็บอกว่าแบบถ้าเฟรมพูดไปอะจะทำให้แบบเข้าใจผิดแบบว่าที่ผ่านมาเขาทำไปเขาทำไปทำไมประมาณนั้นไงหนูก็เลยแอบกลัวแบบเออทุกคนจะเข้าใจผิดนะใช่แล้วก็โทรไปหาเจ้าเข็มเจ้าเข็มก็บอกว่าแบบบอกไปเลยถ้าแบบเฟรมรู้สึกยังไงอะไรประมาณนั้นหนูอะหนูแค่รู้สึกว่าแบบมีคนรักหนูแค่นี้หนูหนูหนูโอเคแล้วอะหนูไม่ต้องการอะไรแล้วอะจริงๆแล้วมีคนเม้นมาว่าแบบแบบทุกอย่างที่เฟรมทำแบบแฟนคลับรู้หมดนะโหหนูร้องไห้วันนั้นหนูร้องไห้ว่าสองวันที่แล้วหนูร้องไห้แบบเขาเขาพิมพ์ว่าโพสต์มาสองวันที่แล้วอะแล้วหนูก็แบบร้องไห้เลยว่าแบบเออแบบรู้ด้วยเหรออะไรประมาณนั้นดีใจแล้วหน้าร้อนเลย <laughs> คือแบบว่าจริงๆหนูจะเล่าเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนวันที่ถ้าวันไหนหนูได้ขึ้น บี ทรี แต่หนู spoil หน่อยก็แล้วกันก็คือเอ่อหนูเคยคิดจะออกจากวงเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่แบบหนูกะว่าหนูจะแค่แบบเปิดตัวมาแค่ปีเดียวแล้วหนูก็ออกเลยจริงๆหนูว่าคิดอย่างนี้นะแล้วก็พ่อหนูก็บอกว่าให้ออกให้อยู่แค่ปีเดียวใช่แล้วก็สุดท้ายหนูก็แบบด้วยความที่มันผูกพันกับ บี เอ็น เค แล้วอะแล้วก็อยู่กับ member แล้วก็มีแบบมีแบบมีแฟนคลับแล้วอะก็เลยไม่ออกถ้าหนูไม่ได้ร้องไห้มี glitter นี่ ใช่ แล้วก็เหมือนกับมี member ด้วยประมาณนั้น มี member แล้วก็แบบมีแฟนคลับ มีแฟนคลับด้วย มีแฟนคลับเลยทำให้หนูอยู่ต่อ แล้วก็ถ้าแบบมันทำให้หนูอยากอยู่ต่อใช่พอเห็นแบบนี้โหอยู่ต่อยาวๆเลย ไม่ออกแล้ว <laughs> ทุกคนจำเรื่องที่หนูบอกว่าจะไปอเมริกาได้ไหมใช่ ถ้าหนูแบบไม่ได้มา ถ้าหนูแบบไม่ได้แบบออดิชั่นผ่าน หนูก็ไปอยู่ที่อเมริกาแต่แบบคือจริงๆอ่ะตอนนั้นก็ผิดหวังกับ บี ทรี เยอะมาก ตรงที่ทำไมมันแบบมันไม่ได้ พี่เขาบอกว่าไม่ผ่านสักทีก็เลยแบบไม่เข้าใจแบบอีโก้หนูสูงมากแบบทำไมอ่ะเออแต่พอมาตอนนี้ก็เออเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมพี่เขาถึงไม่ให้ผ่านนะเพราะแบบย้อนไปดูคลิปเก่าๆแล้วมันแบบเออมันไม่ได้จริงๆอ่ะในการขึ้น stage อ่ะแล้วก็จริงๆก็ได้แบบไปคุยไปคุยไปคุยกับพ่อแม่พ่อแม่บอกว่าเอออยู่ต่อดีกว่าไหมเพราะว่าด้วยความแบบโควิดด้วยพวกเขาก็เป็นห่วงเลยส่วน member member ช่วยเยอะมากตรงที่ member บอกอยู่ก่อนได้ไหมแบบเราเรามาด้วยกันสิบแปดคนนะอะไรประมาณนั้นไงเออแต่ก็เออแบบกำลังใจขึ้น บี ที ก็แบบมันก็มีส่วนหนึ่งตรงที่แบบมีหลายคนบอกว่าพัฒนาเยอะแล้วอะไรประมาณนั้นก็เลยแบบเออต้องสักวันอ่ะต้องได้ขึ้นแล้วอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้ขึ้นแบบอืมใช่ก็รู้สึกว่าแบบรักวงมากขึ้นแบบจริงๆหนูมาแบบไม่รู้จัก บี เอ็น เค เลยอะแล้วก็หนูมาสาย K-pop มาก่อนอะทุกคนมันไม่มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ J-pop มันเลยจะแบบไม่ค่อยแบบอะไรนะมันคืออะไรนะใช่แล้วก็คะแนนสอบคะแนนสอบร้องสอบเต้นด้วยถ้าใครดูเซนไปก็จะรู้ว่าหนูอยู่อันดับที่เท่าไหร่นั่นแหละก็เลยแบบมีความน้อยๆ <laughs> จริงๆจะเก็บมาเล่าตอนแบบตอนที่ขึ้น บี ที เนี่ยแต่ว่าแบบเออมาเล่ามาเล่าตอนนี้ดีกว่าจะได้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตอนเออเป็นเป็นอะไรแต่วันนั้นก็หนูอยู่ยาวๆเลยไม่ออกแล้วจริงๆเพราะมันไม่ทันแล้ว <laughs> หนูคุยแบบว่าหนูแบบจะออกจนหนูไปคุยกับชีให้นินแล้วก็หนูไปคุยไปคุยมาหมดแล้วอ่ะแม่หนูก็ไปคุยมาแล้วว่าแบบจะออกนะฟิล์มจะออกนะประมาณนั้นโอ้ก็แบบมีแผนจะแก้แบบแน่นอนอะ <laughs> แล้วสุดท้ายก็ไม่เอาเพราะว่ามันมีแบบหนูมานั่งคิดว่าเออถ้าถ้ามันออกอะถ้ามันออกจะจะทำอะไรแล้วมันคิดไม่ออก แล้วก็ด้วยความที่บ้านหนูเป็นเป็นธุรกิจหนูก็เลยแบบว่าเอองั้นถ้ามันเป็นธุรกิจในอนาคตอะเราทำแน่นอนแต่ถ้าตอนเนี้ยเรามีแค่ครั้งเดียวก็เลยมาอยู่ตรงนี้ก็ได้มาอยู่มาอยู่ตรงนี้เลยอะถึงแม้ว่าแบบเพื่อนบอกว่าเอ้ยออกมาเถอะเพื่อนข้างนอกวงการบอกออกมาเถอะแต่ว่าแบบไม่ได้แล้วว่ะอืมแน่อยู่ยาวๆเลยจริงๆมีช่วงหนูไม่เคยหนูยังไม่เคยแบบอ๋อเหมือนระบายคนนี้มาระบายมาก <laughs> แบบเออนั่นแหละใช่จริงๆบอกเข็มบอกเข็มไว้วันนี้โทรคุยกับเข็มว่าแบบเล่าดีไหมอะไรวันนั้นน่ะแบบเข็มก็บอกเอ้ยเฟมแบบจะเล่าจริงเหรอบอกว่าเออแบบจริงๆก็อยากจะเล่าตั้งนานแล้วแต่ว่าแบบจะจะเก็บไว้ตอน บี ที แต่ว่าดูท่าทางโควิดมันน่าจะอีกนานก็เลยแบบโอเคมาเล่าอะไรก็แล้วกันแบบเล่าให้แบบมาเล่าให้ฟังเลยอะไรประมาณนั้นแต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะหนูอยู่ต่อยาวๆยาวไปวัยรุ่น <laughs> ก็หนูรู้สึก แบบว่าตั้งแต่แบบรู้ว่าได้ขึ้นขึ้น trainee อันเนี้ยก็รู้สึกแบบดีดีขึ้นจากแบบว่าอันดับเต้นหนูอะอยู่ที่ตอนแรกหนูอยู่ที่อันดับสิบห้าตอนนี้หนู ลดมาอยู่สิบอันดับแล้วนะ อืม คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเขาดูแบบความพัฒนาอะไรประมาณนั้นไงแล้วก็แล้วก็ตอนแรกก็ <laughs> อยู่อันดับสิบห้าเลยเหรอตอนแรกแบบอีโก้อีโก้หนูเยอะตอนนั้นแล้วก็แบบ ยังไม่โตด้วยก็เลยแบบคิดว่า ทำไมมันได้ขนาดแค่นั้นเองเออ แล้วพอมาตอนนี้พูดว่าเออแบบทุกคนมันก็แบบพัฒนาได้อะไรแบบนั้นแล้วก็แบบ แบบว่าอยู่สุดท้ายก็ไปอยู่อันดับแรกได้อยู่อันดับแรกได้มันก็ตกลงมาได้มันแล้วแต่แบบสถานการณ์ด้วยแล้วก็แล้วแต่แบบแล้วแต่ช่วงเวลาก็ผ่านผ่านมาได้แล้วเย้ ตอนนี้ก็ใช่ค่ะถ้าถ้าทุกคนได้ไปดูไลฟ์ของรุ่นสามก็น่าจะรู้นะว่า เออมันมันมีสอบอีกรอบ <laughs> เหมือนร้องไห้เนาะเหมือนร้องไห้เลยอ่ะโอ้ ทำไมมันเหมือนร้องไห้อ่ะ เฮ้เอาจริงนะหนูก็ไม่ได้เก่งคนเดียวหรอกหนูว่ารุ่นสามเก่งหมดเลยคนที่ผ่านดราม่ามาด้วยแล้วคนที่ผ่านมันมีคนผ่านอะไรมาเยอะกว่าหนูอีกแล้วหนูว่าหนูไม่ได้เก่งหรอกมีคนมีคนมีคนเก่งกว่าหนูอีกถ้าแบบทุกคนมองดีๆเหนือขั้นกว่านั้นแบบโอ้ โหทำไมมันสุดยอดขนาดนั้นรับรองหนูไม่เสียใจเลยที่เลือกอยู่ต่อจริงๆอืมก็เหมือนกับเพื่อนเพื่อนแนะนำแบบ ให้ให้ออก แต่หนูก็แบบเออไหนๆมันก็เซ็นสัญญาแล้วเอาให้สุดจนกว่ามันจะแบบหนูจะรู้มั้งว่าหนูจะทำอะไร <laughs> ไม่ดราม่ามันเยอะจัง <laughs> ก็บอกว่าเออมันเป็นมาตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนเซ็นสัญญาหนูบอก member เลยว่าหนูอยู่ปีเดียวนะแล้วก็ออกประมาณนั้นไงใช่ แบบเปย์อะเปย์ก็แบบมานั่งพี่ฮูปด้วยทุกคนเลยมานั่งแบบจับว่าเปย์แบบออกหนูแบบไม่อยากให้ออกนะอะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> แล้วก็ความความพีคคือจำได้ไหมคะที่อเมริกาเขาบอกว่าแบบว่าเขาฉีดวัคซีนให้ประชาชนประชาชนของเขาแบบอันนั้นแล้วอะ วันนั้นน่ะแม่หนูมาบอกว่า เอ๊ะไปอเมริกาเปล่าหนูแบบ <laughs> หนูแบบมองหน้าแบบ ว่าไงนะ <laughs> แล้วก็บอกว่าเอออเมริกาไปนะแต่จะไปส่งเพื่อน คือที่แบบหนูเล่าไปก่อนหน้านี้ว่าเพื่อนสนิทหนูอ่ะเขาไปเรียนเขาไปแลกเปลี่ยนแล้วหนูอ่ะได้ไป หนูได้แลกเปลี่ยนชิงทุนแลกเปลี่ยนไปอเมริกาแต่ขอเปลี่ยนเป็นแคนาดาไม่เป็นไรหนูอยู่ไทยแลนด์อะ <laughs> ก็ด้วยความที่แบบไปคุยกับพี่ๆแบบพี่พี่ บี เอ็น เค พี่เขาบอกว่าเฟรมแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าให้อันนี้ให้ไปตัดสินใจเองพี่เขาก็แนะนำแนะนำดีใช่ เขาไม่ได้ตัดสินให้ ในในจุดนั้นหนูหนูปรึกษาทุกคนแล้วจริงๆหนูจะบินไปอเมริกาแล้ววิ่ง จริงๆถ้าแบบไปอเมริกาก็จะไปสิงหานี้แหละ ไปปีนี้เลย มันเป็นไลฟ์ที่แบบรู้สึกว่าดราม่า <laughs> ดราม่ามากเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝัน Rest up แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน D I R E I E I.